สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ 24Gel TV สถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะ วันนี้ก็อยู่กับฟ้ากันเช่นเคยนะคะ ก็จะนำความรู้สุขภาพดีๆ มาฝากทุกคนกันค่ะ ผู้ป่วยไตผู้สูงอายุหลายๆ คนหรือคนที่มีอายุเพิ่มมากขึ้น ก็คงสงสัยกันนะคะว่า เอ๊ะทำไมเมื่อเรามีอายุมากขึ้น ถึงมีปัญหาเรื่องไตตามมา อย่างแรกเลยนะคะ กระจุกหลอดเลือดฝอยที่ไตค่ะ มีผังผืดเกิดขึ้นทำให้การทำงานของไตค่ะลดลง การกรองของไตลดลง แน่นอนว่าสิ่งที่ตามมาหลายๆ คนก็คงอาจจะทราบกันแล้วนะคะว่า ถ้าการกรองของไตลดลง สิ่งที่ตามมาก็คือ ภาวะบวม แล้วก็คันตามผิวหนังนั่นเองค่ะ 2นะคะ เนื้อเยื่อรอบท่อไตเกิดพังผืดขึ้นทำให้เซลล์บริเวณนั้นนะคะทำงานได้ลดลงนั่นเองค่ะ การดูดกลับของสารน้ำเกลือแร่บริเวณนั้นก็จะลดลงตามมานั่นเองค่ะ ในภาวะปกตินะคะ ไม่มีอาการแสดงใด ๆ ที่บอกเราเลย แต่เมื่อถ้าเราเกิดอาการเจ็บปวดเกิดขึ้น แน่นอนสิ่งที่ตามมาก็คือ ความไม่สมดุลของเกลือแร่และก็สารน้ำนั่นเองค่ะ เมื่อโซเดียม โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส มีตัวใดตัวหนึ่งที่มากหรือน้อยเกินไป สิ่งที่ตามมาก็คือเลือดจะไม่สามารถลำเลียงอาหารไปสู่เซลล์ได้ แน่นอนว่าร่างกายของเราก็จะได้รับพลังงานไม่เพียงพอ สิ่งที่ตามมาก็คืออาการอ่อนเพลียไม่มีเรี่ยวแรงนั่นเองค่ะ 3นะคะ ความทนต่อยาแล้วก็สารพิษลดลงค่ะ ก็จะเกิดภาวะไตวายได้ง่ายขึ้น เมื่อได้รับยาหรือสารพิษที่เป็นพิษต่อไตค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความรู้ในวันนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นกับไตเมื่อร่างกายของเรามีอายุเพิ่มขึ้นหรือมีอายุมากขึ้น ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ทุกท่านสามารถที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ใหม่ๆได้ในช่อง 24Gel TV สถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะ